วันนี้ก็คงจะต้องมาพูดถึงกระแส ที่เป็นกระแสต่อต้านอย่างมากนะครับณขณะนี้นะครับ กระแสของการเปิดด่านนะครับแล้วก็กำลังกำลังอีมนุงตุงนังกันอยู่ขณะนี้นะครับกองทัพเองก็ประกาศกล้าว่าไม่เปิดเด็ดขาดไม่เปิด ด่านเด็ดขาดไม่ว่าด่านไหนก็แล้วแต่ณขณะนี้ณเวลานี้นะครับ ในขณะที่พรรคภูมิใจไทยนะครับโดยนายอนุทินชาญวีรกูลและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็คือพลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์ก็พยายามที่จะหาทางทุกทางเปิดด่านใช้เล่ห์เพทุบายทุกอย่างเพื่อที่จะให้การเปิดด่านประสบความสำเร็จให้ได้ ทีนี้ถามว่าไอ้การเร่งเปิดด่านเนี่ยมันเป็นข้อตกลงกันใช่ไหมไม่ใช่ข้อตกลงครับไม่เกี่ยวเลยมันอยู่ในสภาวะความตึงเครียดระหว่างสองประเทศนี้อยู่ และปัญหาชายแดนที่กำลังเป็นอยู่ก็คือเรื่องบ้านหนองจานเรื่องช่องสายตะกูหรือแม้กระทั่งเรื่องจังหวัดตราดที่ณขณะนี้กองทัพเรือยืนยันแล้วว่าทางกัมพูชาเนี่ยยึดพื้นที่ไปถึง 17 จุด แล้วก็ตั้งบ่อนคาสิโนตั้งอะไรต่างๆในพื้นที่ในดินแดนของประเทศไทยโอ้โหทีนี้หนักเลยครับรัฐบาล โดยของอนุทินชาญวีรกูลจะทำยังไงจะเดินยังไงต่อหมดสิทธิ์เลยผมบอกได้เลยครับถ้าไม่เอาพื้นที่ สิบเอ็ด จุดมาคืนเนี่ยอันนี้ก็จะลุกลามขึ้นมาอีกนะ จะเป็นเรื่องอีกนะ คือผมเลยมองว่าการที่การที่ทัพเรือเปิดเผยออกมาในพื้นที่จังหวัดตราดเรื่องนี้นะครับที่เราถูกลุกลุกล้ำแผ่นดินของเราเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นเป็นเผือกร้อนที่อนุทินชาญวีรกูลจะต้องรับครับ นั่นหมายความว่าภารกิจต่อไปคือ สิบเอ็ด จุดเนี่ยที่ถูกยึดครองไปเนี่ย จะดำเนินการกันยังไงถ้าสมมติว่ากัมพูชาไม่ถอยกลับไปสมมุติว่ากัมพูชาไม่ถอยกลับไปในในพื้นที่ที่ลุกล้ำของไทยขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเกิดสงครามกันอีกรอบหนึ่งแน่นอนครับและถ้าหากเกิดสงครามกันอีกรอบหนึ่งเนี่ยโอกาสที่จะเปิดด่านที่ อนุทินชาญวีรกูลหรือว่าเนวินชิดชอบที่ให้สัญญิงสัญญาไปคุยกันใต้โต๊ะว่าล้มรัฐบาลเพื่อไทยแล้วก็จะมีการเปิดด่านกันเหมือนอย่างที่อนุทินชาญวีรกูลแถลงต่อผู้สื่อข่าวว่าเราจะเลิกเราจะเร่งการเจริญสัมพันธไมตรีกันให้เร็วที่สุดเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับระหว่างกันซึ่งกันและกันและพัฒนาพื้นที่ร่วมกันคำพูดคำนี้เนี่ยนะครับคำพูดคำนี้ของอนุทินในตอนแรกที่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีที่ได้รับการโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็พูดคำนี้ออกมา พอมาตอนหลังมาเปลี่ยนเพราะกระแสของประชาชนกระแสของกองทัพเองก็ตีกลับว่าไม่มีไม่เปิด ยังจะไม่เจริญสัมพันธไมตรีกันใดๆทั้งสิ้นแต่ก็แอบไปเจรจาไปพูดคุยกัน โดยไม่ผ่านความคิดเห็นของกองทัพว่างั้นเถอะก็เกิดความไม่พอใจของกองทัพครับกองทัพก็ออกมาบอกว่าไม่มีไม่เราจะไม่เปิดด่านเราจะไม่ทำอะไรนะในช่วงนี้จนกว่าจะมีการถอนทหารหรือมีหรือในการเจรจาใดๆทั้งสิ้นเนี่ยคือเราจะยังไม่ทำณตอนนี้เรายังจะไม่มีข้อตกลง พื้นที่ต่างๆที่ทับซ้อนอยู่ขณะนี้โดยเฉพาะที่จะเป็นเรื่องร้อนแรงต่อไปนี้ก็คือ สิบเอ็ด จุดของประเทศเอ่อของจังหวัดตราดเนี่ย กองทัพเรือจะเคลียร์ยังไง รัฐบาลอนุทินจะทำยังไง และการแต่งตั้งรัฐมนตรีเข้ามาเนี่ยแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยก็คือมาจากบุรีรัมย์ทั้งนั้นสายนี้ คุณลองมาคิดดูนะอ่าคุณคิดง่ายๆและลองเข้าใจง่ายๆว่านี่คือเผือกร้อนที่ร้อนมากนะมันมีประเด็นใหม่เกิดขึ้นก็คือพื้นที่ทับซ้อนจังหวัดตราดที่ถูกยึดที่ถูกทางกัมพูชายึดจะทำจังหวัดตราดที่ถูกยึดที่ถูกทางกัมพูชายึดจะทำยังไง อนุทินนี่ไปไม่เป็นเลยนะครับเพราะอย่าลืมว่าพวกเขาเหล่านี้ร่วมไม้ร่วมมือกันนะ ร่วมไม้ร่วมมือกันในการโค่นล้มเพื่อไทยได้สำเร็จแล้วนะ โค่นล้มคือให้ออกจากความเป็นนะครับรัฐบาลเนี่ย ได้สำเร็จแล้วและเป็นฝ่ายค้านแล้วทีนี้เผือกร้อนมันมาอยู่ตรงไหนครับคนที่มานั่งแท่นเป็นหุ่นเชิดก็คืออนุทินชาญวีรกุลเนี่ย จะอยู่ในสภาพที่อีหลักอีเหลือเพราะกองทัพออกมากดดัน กองทัพก็กดดันกองทัพก็ไม่ให้เกียรติและไอ้พื้นที่สิบเจ็ดเอ่อสิบเจ็ดจุดที่ถูกกัมพูชายึดไปที่จังหวัดตราดเนี่ยอนุทินจะมีนโยบายยังไงจะทำยังไงจะเริ่มดำเนินการยังไงจะผลักดันกันยังไงนี่โอ้โหอันนี้ อนุทินอยู่ยากครับ มันไม่ได้เกี่ยวหรอกไอ้รัฐมนตรีที่เข้ามาทั้งหลายเนี่ยนะครับกระจอกมากสำหรับผมนะ คือมันไม่ได้มีประสิทธิภาพหาเหวอะไรหรอกครับเอาว่าหลักๆเลยเนี่ยถ้าถามว่าสิบเอ็ดจุดไม่เคลียร์นะอนุทินอยู่ไม่ได้ และประชาชนเขาก็ขู่แล้วนะ ประชาชนเนี่ยทางโซเชียลออกมาขู่แล้วนะครับว่าถ้าอนุทินเปิดด่านเมื่อไหร่เนี่ยมึงเจอเนปาลโมเดลแน่นอนไม่เหลือนะครับประชาชนเนี่ยเขาประกาศกร้าวกันเลยนะขณะนี้และผมเชื่อมั่นว่าคนไทยทั้งประเทศก็ไม่ยอม ไม่ยอมที่จะให้มีการเปิดด่านเผือกร้อนไปอยู่ที่ใครครับเผือกร้อนไปอยู่ที่อนุทินชาญวีรกุลเพราะอนุทินชาญวีรกุลถ้าทำไม่ได้เนี่ย กัมพูชาทั้งประเทศเนี่ยพังเลยนะ เพราะอะไรรู้ไหมครับว่ามันเหลือเวลาอีกแค่สองเดือนเนี่ย คือภายในสองเดือนเนี่ย เท่าที่มีการคำนวณกันนะครับของ ของคนที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านการเงินทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยคำนวณออกมาเรียบร้อยแล้วว่ากัมพูชาเนี่ยมีเงินเหลือใช้อยู่แค่สองเดือนนะ ถ้าหลังจากสองเดือนนี้ไปเนี่ยคือกัมพูชาจะไปกู้เงินจากไหนและรายได้ที่ขาดหายไปเนี่ยนะครับรายได้ที่ขาดหายไปจากการใช้เรื่องสงครามเอ่ยจากเรื่องอะไรเอ่ยต่างๆเนี่ยแล้วโดน อเมริกาเนี่ยนะครับเล่นเรื่องภาษีด้วย เท่ากับว่ากัมพูชาเองเนี่ยจะเดินยังไง เดินไม่ได้เลยนะ คือสองเดือนนี้ต้องให้จบ ทีนี้หนูมาเนี่ยนะครับคือคือความร่วมไม้ร่วมมือซึ่งกันและกันเนี่ยไม่ว่าจะคลิปเสียงที่วางแผนร่วมกันในการล้มแพทองธารเนี่ยนะครับที่ปล่อยให้ เนวินชิดชอบเอามาปล่อยนะครับภูมิใจไทยเอามาปล่อยเพื่อที่จะทำลาย พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับเพื่อให้เพื่อไทยเนี่ยไปเป็นฝ่ายค้านให้ได้เนี่ยก็ประสบความสำเร็จแล้วแต่พอตัวเองกลับมาทำสิครับตอนนี้มันหนักกว่า คือไปรับปากว่าจะเปิดด่านกันว่าจะเจริญสัมพันธไมตรีจะรื้อฟื้นความสัมพันธ์กันใหม่แล้วทำการค้ากันใหม่ตามแนวตะเข็บชายแดนที่ทันทีที่อนุทิน ได้รับ ได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวแบบนี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ กองทัพไม่เห็นด้วยกับการเปิดด่านกับการเจริญสัมพันธไมตรีกัน กองทัพไม่โอเคจนกว่าทางกัมพูชาจะแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นโอ้โหนี่ตายเลยครับ อนุทินจะไปยังไง ไอ้รัฐมนตรีที่เข้าไปเนี่ยที่หวังว่าจะไปกอบโกยนู่นโกยเนี่ยครับมึงจะอยู่ได้ถึงสามเดือนหรือเปล่าชั่วโมงเนี่ยเพราะว่ามันเกิดงานงอกขึ้นมาอีก 17 จุดนี่ไงที่ถูกลุกล้ำนี่ไงจะทำไงจะเคลียร์ยังไงเพราะกองทัพเรือก็บอกแล้วว่าเรื่องนี้ต้องดำเนินการถ้าอนุทิน ดำเนินการเรื่องนี้นะครับไม่ดำเนินการเรื่องนี้อนุทินก็อยู่ไม่ได้ครับ เพราะคุณอยู่อย่าลืมว่า ขนาดว่ามีกระแสเนี่ยว่าแอบเปิดด่านกันเนี่ยประชาชนก็ลุกฮือกันทั้งโซเชียลแล้วนะ บอกเลยว่าถ้าเปิดด่านจริงถ้าเป็นไปตามข่าวจริงเนี่ยนะครับ เนปาลโมเดลเกิดขึ้นในประเทศไทยแน่ อนุทินหนาวนะ และรัฐพันลึกเองก็หนาวเช่นเดียวกันนะครับไม่ใช่หนาวไอ้กระบวนการทั้งหลายเนี่ยนะครับที่อยู่เนี่ย แล้วกองทัพออกมาเนี่ยฮึ่มๆแบบนี้เนี่ยคุณลองคิดดูจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเกิดอะไรขึ้นนะลองคิดเอาแล้วกันครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นเลยกับเรื่องนี้ก็คือว่าถ้าอนุทินเนี่ยทำอย่างหนึ่งอย่างใดผิดพลาดหรือแม้กระทั่งคำพูดเนี่ยครับณขณะนี้ของอนุทินชาญวีรกูลจะต้องระมัดระวังอย่างมากนะพลาดไม่ได้เลยนะ สมมุติว่าเมื่อเปิดพื้นที่ 17 จุดขึ้นมาที่กัมพูชายึดครอง ผมคิดว่าประชาชนหรือพรรคเพื่อไทย จะต้องจี้คนที่จะต้องเล่นงานนี้ งานแรกก็คือสนธิลิ้มทองกุลกับบรรดาสื่อเนี่ยขโยมเรื่องนี้แน่นอนครับขโยมเรื่องพื้นที่ 17 จุดเนี่ยที่ถูกกัมพูชายึดไป ที่จังหวัดตราดเนี่ยตกลงจะเอาอย่างไร แล้วเรื่องนี้มันเปิดขึ้นมาได้ยังไงครับก็แสดงว่ามีการวางแผนกันไว้แล้วว่า เมื่ออนุทินเข้ามาก็จะเปิดเรื่องนี้เลย เห็นไหมครับพอเปิดเรื่องนี้ออกมาโอ้โห อนุทินจะแก้ยังไงในเมื่อตัวเองเนี่ยมีซัมมิ่งรองอยู่กับวุ้นเส้นอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการจัดการเพื่อไทยแต่ไอ้เผือกร้อนที่มันมากกว่านั้นคือหนึ่ง ไม่มีทางที่จะเปิด ไม่มีทางที่จะเปิดด่านภายในสองเดือนได้เลยครับไม่มีเหตุผลอะไรที่มันควรจะเป็นอย่างนั้นได้เลยครับอนุทินจะทำยังไงไม่มีเหตุผลอะไรที่มันควรจะเป็นอย่างนั้นได้เลยครับอนุทินจะทำยังไง และไอ้พื้นที่ สิบเจ็ด จุดเนี่ยในจังหวัดตราดเนี่ยจะทำยังไงอีกโอ้โหอันนี้หนักเลยครับผมคิดว่า อนุทินชาญวีรกูลมารับเผือกร้อนเต็มๆครับและยากมากด้วยกับเรื่องนี้ แก้ไม่ได้นะถ้าตัวเองไม่ลุกถ้าตัวเองไม่เอาไม่ลุกพื้นที่กลับมาการที่จะเอาพื้นที่กลับมาแน่นอนครับทางกัมพูชาไม่ยอมยังไงก็เกิดการปะทะกันอยู่แล้ว ไอ้ที่รับปากกันว่าจะเปิดด่าน ใครครับเสียหาย อนุทินชาญวีรกูลเสียหายแน่นอนและไอ้ความลับไม่ว่าจะเรื่องเงินเรื่องทองที่ไปฝากที่ไปอะไรไว้ที่กัมพูชาเนี่ยมันเป็นของใครเดี๋ยวได้เดี๋ยววุ้นเส้นได้เปิดแน่นอนครับ การที่อนุทินเข้ามาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดนะครับผมบอกได้เลยว่ามันจะเกิดความชัดเจนอย่างมากไอ้เรื่องของความร่วมไม้ร่วมมือกันวางแผนที่จะล้มเพื่อไทยเนี่ยจนสำเร็จแล้วเนี่ยพอ พอมาเป็นตัวเองเนี่ยตอนนี้กองทัพเขาไม่เล่นด้วยไง กองทัพเขาหึ่มไง เออถ้ากองทัพร่วมไม้ร่วมมือได้อาจจะเป็นไปได้ถ้ากองทัพร่วมไม้ร่วมมือกัน แต่ตอนนี้พอกองทัพเรือประกาศจุดที่เราสูญเสียไป สิบเจ็ด จุดเนี่ย มันก็มันก็ชัดแล้วไง ว่าอนุทินจะต้องแก้เรื่องนี้ให้ได้ สิบเจ็ด จุดเนี่ยจะต้องแก้ให้ได้ ถ้าทำเรื่องนี้ถ้าไปดำเนินการเรื่องนี้คนที่คนที่จะโดนเล่นงานทั้งสองฝ่ายเลยคือใครครับ คืออนุทินครับ หมายความว่าคนไทยก็ไม่ยอมนะถ้าไม่ดำเนินการเรื่อง สิบเจ็ด จุดและผมเชื่อมั่นว่าสื่อยังไงก็ต้องเล่นเรื่องนี้สำทับเข้ามาอีกครับ ก็ อนุทินจะไปยังไง จะแก้ยังไงครับไอ้แค่ปัญหาเรื่องนี้เนี่ยนะครับถ้าแก้ไม่ได้เนี่ยถ้าไม่ยึดครองเนี่ยสมมติว่ามีการปั่นกระแสขึ้นมาว่าให้มึงต้องเอาพื้นที่ สิบเจ็ด จุดกลับมาคืนนะที่จังหวัดตราดเนี่ยแล้วไม่สามารถดำเนินการได้ภายในเดือนสองเดือน หรือประวิงเวลาไปเนี่ยประชาชนทนไม่ไหวอนุทินอยู่ไม่ได้นะครับไอ้คณะรัฐมนตรีหรือมันอาจจะลุกลามไปถึงขั้นนั้นนะ ก็คือเนปาลโมเดลนะครับมันอาจจะไปถึงนั่นเลยเพราะอะไรครับเพราะว่าอนุทินเป็นหนังหน้าไฟ เป็นหนังหน้าไฟของเนวิน เนวินตั้งมาตั้งอนุทินมาเพื่ออะไรครับเพื่อให้อนุทินทำตามที่ตัวเองต้องการถูกไหมครับเพื่อรักษาผลประโยชน์ของตัวเองแต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่า สิบเจ็ด จุด ที่ ถูกยึดครองไปจะทำยังไง ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ สิบเจ็ด จุดที่ถูกยึดครองไปจะทำยังไง คุณจะเคลียร์ยังไงคุณจะ คุณจะเจรจายังไงในเมื่อคุณรู้เห็นเป็นใจกับเนวินอยู่แล้วไอ้คุณรู้เห็นเป็นใจกับวุ้นเส้นอยู่แล้วไอ้เรื่องนี้มันจะทำให้มันจะทำให้นะครับทางกัมพูชาเกิดความไม่พอใจแน่นอนและอนุทินเนี่ยถูกบีบไงเพราะอนุทินเนี่ยร่วมไม้ร่วมมือด้วย คุณอย่าลืมนะครับนี่คือการร่วมไม้ร่วมมือนะ อนุทินร่วมไม้ร่วมมือคือภูมิใจไทยร่วมไม้ร่วมมือกับ วุ้นเส้นในการล้มเพื่อไทย เพราะว่าจุดตายเรื่องนั้นก็คือเรื่องคลิปถูกไหมครับ และดรทักษิณตอนนี้ก็อยู่ในคุกอ่ะแล้วต่อไปจะเป็นยังไงต่อครับ ต่อไปก็คือว่าเมื่อเอาเผือกร้อนมาอมไว้เนี่ยนะครับจะอยู่ได้ไหมล่ะ แล้วมันมีงานงอกอย่างที่ผมบอกก็คือพื้นที่ 17 จุดอะ ไอ้ที่ตกลงกับ วุ้นเส้นไว้ว่าเฮ้ย ภายในสองเดือนจะเปิดด่านให้ได้เนี่ยมันก็จะเปิดด่านไม่ได้นะครับแล้วงานมันจะงอกกว่าเดิมคือหมดสิทธิ์ที่จะเปิดด่านเลยและประชาชนในโซเชียลก็ขู่แล้วถ้ามึงเปิดด่านมึงเจอเนปาลโมเดล อนุทินจะไปยังไง รัฐบาลเราสั่งมาสายเลยนะครับเดินไม่ได้เลยนะ เอาผมผมลองเอาผมลองให้ดูเลยครับวันนี้เนี่ยทุกคนโฟกัสไป พอโฟกัสไปไอ้คนที่มันถูกกดดันต่อคือใครครับ คือพรรคประชาชน แล้วพรรคประชาชนเนี่ยมีแนวความคิดเดียวกับ ภูมิใจไทยคือต้องการเปิดด่าน เรื่องไอ้จีรัตไป เรื่องของ สายหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยอาจารย์พวงทองเนี่ย เขาก็เสนอให้เปิดด่านทำไมเสนอการเปิดด่านกันเพื่ออะไรครับเพราะอะไรที่เปิดด่านผมก็เข้าใจครับว่าวันนี้เนี่ย เรื่องผลประโยชน์ เรื่องต้องการที่จะให้ ประเทศไทยกับกัมพูชากลับมาสานสัมพันธ์ทำไมตรีกันเหมือนเดิมเนี่ยนะครับของรัฐบาลเนี่ยแต่ประชาชนไม่เอาอยู่แล้วครับ มันเหมือนกับมันเหมือนกับอะไรครับตอนนี้เนี่ย ไองานที่มันงอกมันกลับตาลปัตรเนี่ยจากที่เคยไม่พอใจเพื่อไทยจากที่ไม่เคยจากที่เป็นปรปักษ์กับเพื่อไทยเขาก็จะไม่ได้มองแบบนั้นนะ โฟกัสจะมาอยู่ที่อนุทินและกลุ่มทุนโดยเฉพาะรัฐพันลึกก็จะถูกพ่วงไปด้วย ความร้อนแรงของมันก็คือว่าตอนนี้เดี๋ยวมันจะลุกฮือกัน ถ้ามีอะไรตุกติกขึ้นมาก็แล้วแต่กองทัพเนี่ยซึ่งเฝ้าชายแดนอยู่ณขณะนี้เนี่ยหากมีคำสั่งอย่างหนึ่งอย่างใดเกิดขึ้นเนี่ยกองทัพก็ไม่ยอมครับ เอาละถ้าบุญสินภาคกลางเนี่ยแกหมดราชการไปแล้วเนี่ยแล้วคนใหม่เข้ามาก็ต้องมาดูท่าทีกันอีกทีว่าคนใหม่เขาจะทำยังไง แต่ผมเชื่อมั่นว่าคนใหม่เขาก็ไม่กล้าทำครับมันเหมือนตอนนี้กองทัพตั้งป้อม กับภูมิใจไทยแล้ว ท่านลองคิดดูนะไอ้แผนการเนี่ยผมมองเห็นอย่างชัดเจนเลยนะว่า อันนึงนะ คือพรรคประชาชนกับภูมิใจไทยเขาเป็นน้ำหนึ่งกัน คือคือพูดง่ายๆวางแผนล้มเพื่อไทยด้วยกันและก็สนับสนุนขึ้นมามันมันหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบไม่ได้เผอิญว่ากองทัพก็ไม่พอใจไอ้พรรคประชาชนอยู่แล้วและอนุทินชาญวีรกูลหรือพรรคภูมิใจไทยก็มีคดีมีข้อหาของตัวเองมีชนักติดหลังของตัวเองจนผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยนะครับก็บอกแล้วว่าเฮ้ยคุณไปเคลียร์เรื่องของคดีคุณให้เรียบร้อยก่อนคุณไม่ต้องมายุ่งเรื่องการเปิดด่านไม่เปิดด่านหรอกหน้าที่นี้เป็นของกองทัพเนี่ย มันเหมือนกับ สองพรรคเนี่ย เป็นปรปักษ์กับกองทัพไปแล้วนะ และกองทัพเนี่ยให้ภาพนั้นไปเรียบร้อยแล้วนะว่าเป็นปรปักษ์กับกองทัพนะครับนี่คือหนักกว่าอีกนะ ตอนแพทองธารเนี่ยกองทัพยังให้ความร่วมไม้ร่วมมืออย่างดีนะก็ยังไม่มีปฏิกิริยาขนาดนี้แต่พออนุทินมาเป็นเนี่ย พลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์มาเป็นเนี่ยโอ้โหมันคนละเรื่องเลยนะครับ ทางทหารซัดเต็มที่เลยนะไม่ไว้หน้ากันเลยนะไม่ฟังไม่ใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้คือมันสิ่งผมมองว่าสิ่งเนี่ยที่มัน ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นแรงมันจะเป็นตัวจุดชนวนทำให้รัฐบาลอนุทินอยู่ไม่ได้ถึงสามเดือน อยู่ไม่ได้ครับเพราะหนึ่งถ้าเกิดคุณไม่เจรจาเรื่อง 17 จุดไม่เอามาคืนเนี่ยที่จังหวัดตราดเนี่ยมึงเสียหมาเลยครับตายเลยครับกองทัพเล่นแบบ เอาผมว่ากองทัพเอาตายอ่ะอนุทินชาญวีรกูลจะทำยังไงอ่ะ พรรคประชาชนจะช่วยอะไรได้ถูกไหมครับพรรคประชาชนอาจจะรอซ้ำก็ได้ แต่ว่าปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าวันนี้เนี่ยกองทัพทำไมถึงเปิดเผยเรื่อง 17 จุดขึ้นมา และค้นพบว่า สิบเจ็ด จุดเนี่ยมันอยู่ในดินแดนไทยและมีบ่อนคาสิโนของ กัมพูชาตั้งอยู่ด้วยนี่สิปัญหามันอยู่ตรงนี้สิครับแสดงว่ากองทัพเนี่ยให้ข้อมูลเปิดข้อมูลนี้มานั่นหมายความว่ากองทัพต้องการเล่นงาน รัฐบาลอนุทินชาญวีรกูลกับพรรคประชาชนเต็มๆนะถือว่าไอ้สองพรรคนี้สมรู้ร่วมคิดกันนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ผลของพรรคภูมิใจไทยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันจะสะท้อนไปที่พรรคประชาชนทันที ความเสียหายต่างๆอะไรต่างๆที่พรรคภูมิใจไทยทำ พรรคประชาชนต้องตามมาเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวหมดครับหนีความรับผิดชอบเรื่องนี้ไม่ได้และตอนนี้พันธมิตร ที่เคยสนับสนุน พรรคประชาชนก็ไม่มีแล้วนะหมดแล้วนะมีแต่ภูมิใจไทยเท่านั้นนะเท่ากับยืนอย่างโดดเดี่ยวเพื่อไทยไม่เอาด้วยอยู่แล้วครับยังไงเพื่อไทยก็ไม่จับมือกับพรรคประชาชนเด็ดขาดก็ต้องปล่อยพรรคประชาชนให้ลอยเท้งเก้งไปถ้าคุณก่อปัญหาขึ้นมาเอง ผมคิดว่าการบีบทั้งกองทัพบีบเนี่ยกองทัพเอ่ยประชาชนบีบเอ่ยเนี่ยอนุทินจะรอดถึงสามเดือนไหม จะไปได้ถึงสามเดือนไหมถ้ามีมติขึ้นมาในการล้มเนี่ยอาพูดง่ายๆไม่ไว้วางใจเอาแค่ว่ากรณีเขากระโดงกับหัวสวเนี่ยเอาแค่สองอย่างนี้นะ ที่ ที่จะมีการยื่นอภิปรายเนี่ยนะครับแล้วก็ยื่นให้ประธานสภาด้วยเนี่ยนะครับมันจะรอดไหมล่ะแค่อภิปรายตอนแรกไปก็ตายแล้วถ้าเกิดลงมติล่ะ ลงมติแค่เพื่อไทยยกให้ ยกมือให้เนี่ย ตายเลยครับยุบสภาทันทีนะเดินต่อไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วไง เพราะฉะนั้นมันจะเดินยังไงอ่ะคิดว่ามันง่ายเหรอครับคิดว่าคิดว่าเฮ้ย พวกนั้นเข้าไปแล้วจะอยู่ได้ครับไม่มีทางครับตอนนี้เพื่อไทยก็แค่ความแต่ก็อยู่ที่เพื่อไทยถ้า ถ้าข้อเสนอข้อสนองที่ไม่ถูกใจที่ไม่โอเคเพื่อไทยมีสิทธิ์ที่จะกูก็ไม่ยกไง แต่อันนี้มันจะพิสูจน์ว่าถ้าเพื่อไทยเสนอเรื่องนี้ไปซึ่งพรรคประชาชนมันพยายามที่จะบอกว่าเพื่อไทยไม่ควรทำแบบนี้เรื่อง เอ็ม โอ เอ ไม่ควรยื่นแบบนี้นะครับเพื่อไทยก็ ตอบสนองข้อตกลงกับพรรคประชาชนไม่ใช่เหรอตอนนั้นไม่เกี่ยวครับเรื่องนี้คนละเรื่องละ เรื่องนี้เป็นเรื่องของการทำการทำ เอ็ม โอ เอ ของพรรคประชาชนกับ พรรคภูมิใจไทย ซึ่งเพื่อไทยเหตุการณ์นั้นยังไม่เกิดขึ้นถึงคุณจะบอกว่าเฮ้ยมันเสนอมาแล้วเนี่ยเพื่อไทยก็ยอมรับเงื่อนไขก็มันยังไม่เกิดไง ถูกไหมครับก็มันไม่เกิดถ้าเกิดก็เป็นอีกเรื่องนึงไงแต่ตอนนี้มันไม่เกิดไงแต่ตอนนี้กูเป็นเรื่องของกูไงเป็นเรื่องของกูว่ากูจะโอเคหรือไม่โอเคกูก็ยื่นตามปกติมึงยังยื่นกูเลย มึงยังซักฟอกกูเลยมึงยังซัดกูเรื่องชั้นสิบสี่เลยครับของดรทักษิณเนี่ยก็ซัดถามกันถูกไหมพรรคประชาชนยังถามเลยนั่นมึงก็ไม่เห็นแก่หน้าอะไรทั้งสิ้นทำแล้วทำไมกูจะต้องเห็นแก่หน้ามึงอ่ะ ถูกไหมครับเพื่อไทยเขาก็มีสิทธิ์คิดได้วันนั้นมึงหน้ามืดตามัวมึงเล่นเพื่อไทยอย่างเดียวเลยอภิปรายจนตอนนี้เนี่ย ก็ไอโลไม่ใช่เหรอพูดเรื่องชั้นสิบสี่เนี่ยละเมิดสิทธิ์นู่นนั่นนี่อะไรต่างๆนานาใช้สิทธิพิเศษเหนือกว่าคนอื่นพรรคมึงไม่ใช่เหรอครับเป็นคนสอยเพื่อไทยแล้วมึงจะมาเห็นใจเพื่อไทยว่ามึงจะมาบอกว่าเฮ้ยเพื่อไทยมึงต้องเห็นด้วยกับกูนะมึงต้องช่วยกูนะมึงฝันไม่เหอะไอ้ควาย มึงอย่ามาปัญญาอ่อน เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณวันนี้เนี่ยท่านลองคิดให้ดีว่าเป็นบวกหรือเป็นลบ กองทัพ มีภาพลักษณ์ ที่เป็นปรปักษ์กับรัฐบาลอนุทินชาญวีรกูลแล้วนะ ชัดเจนแล้วนะ โดย นะครับโดยกองทัพออกมาบอกว่าให้คุณไปเคลียร์คดีของคุณนะนั่นความน่าเชื่อถือของนายกรัฐมนตรีไม่มีเลยนะ คนละเรื่องเลยนะครับการให้เกียรติกันระหว่างแพทองธารกับอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยคนละเรื่องเลยนะ ผมคิดว่าถ้าหากเป็นนายกนี่เสียหน้าเลยนะถ้าถูกขู่แบบนี้ ถูกกล่าวหาแบบนี้ นี่คือไม่ใช่เรื่องธรรมดานะผมบอกไว้ก่อนนี่คือเขาขู่ไปในตัวแล้วถ้ามึงขยับอะไรที่มันบิดเบี้ยวมากูซัดมึงทันทีนะ และอย่าลืมว่าถ้าหากเพื่อไทยยื่นอภิปรายเรื่องนี้แล้วพรรคประชาชนไม่ยกมือสนับสนุนนะ หมาต่ออีกครับหมาต่ออีกผมอะไม่อยากให้ผมอะ ตัวผมนะเอานี่เอาบอกตรงๆนะครับผมไม่อยากให้ยุบสภาเลยด้วยซ้ำไปอยากให้พวกนี้มันทำงานไปมันจะได้เห็นถึงการโกงการการทุจริตกันอย่างโจ่งขึ้นทำให้คนไทยทั้งประเทศเห็นจะได้ตาสว่างสักที และจะได้เห็นไส้ให้ จะได้ให้เห็นธาตุแท้ของไอ้พรรคประชาชนว่าไอ้พรรคเวรเนี่ยไอ้พรรคเด็กเวรเนี่ยแม่งเหี้ยขนาดไหนผมอยากให้เป็นแบบนั้นเลยนะเพราะถ้าเรามาดูแล้วเนี่ย ไม่ว่าภูมิใจไทยขยับยังไงเนี่ยพรรคพรรคประชาชนแม่งก็เสียตามอยู่ดี หมายความว่า เนี่ยเรื่องของการเปิดด่านเนี่ยไอ้ไม่ใช่หนึ่งเรื่องของการเปิดด่านและก็เรื่องสิบเอ็ดเอ่อ 17 จุดที่จังหวัดตราดเนี่ยผมคิดว่ากระแสเนี่ยอาทิตย์หน้าเนี่ยจะเป็นกระแสที่ร้อนแรงมากเรื่องนี้ และอนุทินจะทำอะไรไม่ได้เลย เพราะอนุทินถูกบีบหนึ่งก็กลัวว่าถ้าพูดถ้ามีอย่างอย่างในไปเนี่ย วุ้นเส้นเกิดปล่อยคลิปขึ้นมาทำยังไง หรือปล่อยข้อเจรจาที่ไปแอบคุยกันเนี่ยเป็นไปได้สูงนะที่วุ้นเส้นเนี่ยจะออกมาเปิดเผยเรื่องนี้เพราะวุ้นเส้นต้องการแสดงถึงบารมีของตัวเองเนี่ยเกิดบอกว่าเฮ้ยผมเนี่ย ผมเนี่ยสั่งคุณนะสมมุติว่าผมเนี่ยสั่งคุณแล้วให้เงินทุนของคุณไปล้มเพื่อไทยเนี่ยคุณจะตอบยังไง วุ้นเส้นสามารถทำได้นะเรื่องนี้ไม่ไม่ใช่เรื่องเกินความคาดหมายของวุ้นเส้นนะ ที่ถ้าหากเปิดเผยเรื่องนี้มานี่พรรคคุณนี่หมาเลยนะครับเสียหายกันทั้ง พรรคประชาชนเสียหายกันทั้งภูมิใจไทยเละหมดเลยนะไอ้พรรคที่ไปร่วมนี่ก็เละตามเลยนะ อย่าลืมว่านี่คือการรองรับโจรเลยนะรองรับคนที่แบบโกงชาติโกงบ้านเมืองนะและอีกทั้งร่วมไม้ร่วมมือกับต่างชาติเนี่ยล้มรัฐบาลนะครับของประเทศไทยด้วยนี่โอ้โหมันจะอะไรขนาดนั้นครับ พังเลยนะ ผมเชื่อมั่นว่าอนุทินเอ่ยเนวินเอ่ยณวันนี้หนาวหนาวร้อนๆจากพฤติกรรมที่ วุ้นเส้นออกมาบอกว่าด็อกเตอร์ทักษิณเนี่ยพระท่านด็อกเตอร์ทักษิณเนี่ยไม่มี ไม่มีทรัพย์สินใดๆทั้งสิ้นอยู่ที่ประเทศกัมพูชาเนี่ยพูดเนี่ยไม่ใช่พูดเพราะชมนะ หรือช่วยดรทักษิณนะครับไม่เกี่ยวแต่พูดเพราะต้องการขู่ภูมิใจไทยขู่ เนวินชิดชอบให้รู้ว่ามึงถ้ามึงเบี้ยวดิวกับกูเนี่ยเรื่องการเปิดด่านเนี่ยกูก็แฉมึงได้นะ และวุ้นเส้นแน่นอนครับสามารถแฉได้ถึงขั้นไหนครับแฉได้ถึงขั้นที่บอกว่า มึงร่วมไม้ร่วมมือวางแผนล้มรัฐบาลเพื่อไทย ขนาดนั้นเลยนะ เอาสิครับเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะหรืออาจจะบอกว่าคนที่ปล่อยคลิปเนี่ยออกไปเนี่ยคือเนวินก็ได้คือภูมิใจไทยก็ได้เนี่ยจะทำยังไงครับเพราะคุณไม่สามารถไปดำเนินการใดๆทั้งสิ้นกับวุ้นเส้นได้นะแล้วถ้าเกิดบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยที่บอกว่าเราส่งให้คนแปดคนเนี่ยหนึ่งในนั้นเกิดเป็นเนวินขึ้นมาแล้วเนวินปล่อยขึ้นมานี่ไม่ตายเลยเหรอครับ เท่ากับร่วมไม้ร่วมมือนะครับล้มล้างนะครับรัฐบาลล้มพูดง่ายๆทำลายความมั่นคงของประเทศอย่างชัดเจนนะการล้มรัฐบาลโดยเงื่อนไขนี้เนี่ยมันจะพ่วงไปถึงใครครับศาลรัฐธรรมนูญมึงก็ซวยด้วยนะเพราะมึงเอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นและถ้ารู้ว่าไอ้คนที่ปล่อยเนี่ยมันก็คือนักการเมืองไทยโดยเฉพาะนักการเมืองที่บุรีรัมย์ที่รับคลิปจากวุ้นเส้นมาแล้วมากระทำการเนี่ยแล้วทำการล้มรัฐบาลเนี่ยโอ้โหครับทีนี้แผนต่างๆแสดงว่ามันวางไว้แล้วเรียบร้อยที่จะล้มรัฐบาลเนี่ย เสียหายขนาดไหนไอ้พรรคที่เสียหนักที่สุดคือพรรคประชาชนครับแม่งร่วมกันทำลายประเทศเลยนะร่วมกันร่วมกันเนี่ย ในการบั่นทอนความมั่นคงของประเทศนะ กลับตาลปัตรไหมท่านว่าคนละเรื่องเลยนะในขณะที่ดรทักษิณเข้าไป เข้าไป ถึงตัวเองไม่ผิดกูก็เข้าไปอ่ะ ถูกไหมครับเพราะถูกรัฐประหารแต่ไม่เป็นไรอ่ะเข้าไปแล้ว ทางแพทองธารก็เข้า safe zone ก็คืออยู่ในอยู่ในที่ตั้งไอ้คนที่มันเกิดกันกาดเกลื่อนกันอยู่เนี่ยกำลังดิ้นพ่านกันอยู่เนี่ยครับเห็นหมดหมดไส้หมดพุงเลยว่ากำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเรื่อง สิบเอ็ด จุดไอ้ สิบเจ็ด จุดไม่ว่าจะเรื่องที่จะต้องทำตามคำสัญญาของวุ้นเส้นให้ได้ภายในสองเดือนเพราะว่าวุ้นเส้นก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันถ้าหลังจากนี้สองเดือนไปเนี่ยนะครับเศรษฐกิจของประเทศกัมพูชาก็ไปไม่รอดเหมือนกันท่านก็คิดเอาแล้วกันครับว่าวันนี้เนี่ย ในสถานการณ์แบบนี้ใครเป็นต่อครับเพื่อไทยเป็นต่อแบบชิวๆเลยครับแบบชิวๆเลยคือตอนนี้ บีบก็ตายคายก็รอดนะรัฐบาลอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยอยู่ที่เพื่อไทยอย่างเดียวว่าท่านเห็นไหมว่าทำไมเพื่อไทยนิ่งๆเงียบๆในช่วงนี้ไม่ค่อยขยับอะไรเลยเห็นไหม ก็เพราะว่าทุกอย่างอยู่ในมือหมดแล้วครับพรรคประชาชนถ้ามึงไม่ยกมือตามมึงก็ซวย ถ้าอภิปรายเนี่ยเรื่องของเขากระโดงกับเรื่องหัวสวกับนายกรัฐมนตรีเนี่ยแค่เปิดมาพรรคภูมิใจไทยไอ้พรรคประชาชนไม่ยกมือให้มึงตายทันทีมึงตายหมู่เลยทีเนี้ย เพื่อไทยไม่เสียอะไรเลยนะแต่เปิดแผลได้ และไม่เสียอะไร ถ้ามึงไม่ยกมือให้ พรรคประชาชนถ้ามึงไม่ยกมือสนับสนุน ก็คือความ ยื่นไม่ไม่ไว้วางใจเนี่ยถ้าไม่ยกมือสนับสนุน พรรคประชาชนพัง พังเองเลยครับจะด้วยเหตุผลไหนก็แล้วแต่เนี่ยเพราะว่านี่คือไม้ตายไงแล้วพรรคประชาชนจะเดินยังไง สรุปสุดท้ายแล้ววันนี้เนี่ยมันเหมือนกับ เหตุการณ์ครั้งนี้มันเหมือนกับเอาพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยไม่มาฆ่าเลยนะ แล้วโดยสถานการณ์ที่มันผิดปกติคือกองทัพก็ไม่เอาภูมิใจไทยไง กองทัพก็ไม่เห็นด้วยแล้วก็ยังมาเหน็บแนมอีกแล้วยังมาเปิดพื้นที่อีก สิบเจ็ด จุดที่เป็นพื้นที่ทับซ้อนเอาเป็นเผือกร้อนที่อนุทินจะต้องรีบแก้จะแก้ยังไงถ้าจะแก้ยึดคืนก็เสีย กับที่คุยกับวุ้นเส้นไว้ว่าเฮ้ยจะล้มรัฐบาลแล้วจะเปิดด่านร่วมกันมากลายมาเป็นว่าเดี๋ยวจะต้องมาเสียพื้นที่คืนให้ไทยอีกสิบเอ็ด สิบเจ็ด จุดนี่โอ้โหตายครับตอนนี้ตายเลยครับคือเละทั้งคู่เละทั้งภูมิใจไทยเละทั้ง พรรคประชาชนเนี่ยฝ่ายฝ่ายฝ่ายคนที่สนับสนุนด้วยนะครับไปไม่รอดครับงานเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าทันทีที่เปิดอภิปรายมาเนี่ยภูมิใจไทยปิ๋วทันทีนะครับ